ทำอะไรกันเอ่ย
Enjoy ครับผม
Enjoy ครับผมกำลังกินไข่กันนะครับ เป็นไข่น้ำนะครับ นี่คุณปู่นะครับ
กินมาตั้งแต่เด็กจนโตครับ
ครับคุณปู่จอยๆนั่งอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวพัดเดี๋ยวพักไว้
คุณปู่คุณย่าก็มาแล้ว คุณย่ามาแล้ว อันนี้ก็หลานชายสองคนนะครับ
เอ็น
Enjoy ครับผมเดี๋ยวพ่อปูเสือก่อนออมหอยครับ
น้องกู
ออมหอย อันนี้หลานชายนะครับ อันนี้คุณปู่ อันนี้คุณย่าคำตาคนสวยนะครับ
Enjoy ครับ
โอ้หลานชายก็ enjoy เห็นแตะดากเนี่ยนะครับ อันนี้ลูกหลานชายสองคนนะครับ กินเลยลูกกินเลย
ครับผม
อู
วันนี้นะครั้บ วันนี้เราแซ่บมาก
คุณพ่อทำให้นะครับ
Enjoy ครับผมเด็กจนโตครับ
นู่นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ น้ำตก <coughs> หมุนติวติวติวมูอย่างดีนะก่อนเนาะ
น้ำน้ำน้ำ
อร่อยอร่อยกินเลยลูกกินเลย
Enjoy ครับผม
กินเลยลูกชายนะครับ ตักกินนะครับ เล่นไปด้วยกินไปด้วยเอาข้าวใส่ปากด้วยครับน้องเก้า
Enjoy ครับผม
enjoy ฮะน้องเก้า enjoy หล่นหล่นแล้วลูกมันหล่นเหรอหล่นไม่ไปเอาระวังลูกระวังเห็นมันหล่นไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เออฮะอันหล่นไม่เอาเอาอยู่ในจานนะลูกนะ
Enjoy ครับผม
เออ enjoy ครับผมโอ้ยโอเคครับผมแค่นี้แหละครับ มากินข้าวด้วยกันครับ
Enjoy ครับผม Enjoy ครับผม
คำใหญ่ๆยั่วๆเลยครับโอ้ยั่วๆเลย
Enjoy ครับผม
เออยั่วๆเลยครับยั่วๆเลย
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะเราก็จะคำใหญ่แบบนั้น
ไข่ Enjoy ครับผม
มาก็มากินหอยมาเนี่ย
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวพอ
โอเคครับออมหอยครับมาดูออมหอยก่อนคุณผู้ชมยาออมหอยยาโอ้
Enjoy ครับ เฮ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อออมหอยแซ่บๆกันครับว้ายเหียครับพี่น้องครับมาครับคุณอีแม่อันนี้พอครับ มาเด้อกินออมหอยน้ำกันครับลูกไส้หมดแล้วเก่งคักสองคนแซ่บหลาย
ให้เลยอีกจะบอกอีก
พ่อละโอเคครับ อร่อยไหมไปเล่นน้ำเล
น้ำเต็มพอดี
ย
จีนไว้